เสร็จแล้วครับ บันไดหลัง แท้งสามร้อย ก็วิธีใส่ง่ายๆก็คือถอด ถอดยางอะไหล่ออกก่อน แล้วก็ถอด support ของยางอะไหล่สี่ตัว น็อตสี่ตัวอืม เสร็จแล้วใส่ support ตัวนี้ support ตัวนี้ตัวนี้สองฝั่งนะมันจะเป็นสองฝั่ง ใส่เข้าไปฝั่งด้านขวาจะมีรู ฝั่งด้านซ้ายไม่มีรู แล้วก็ใส่ support สำหรับเสาอากาศ เสาอากาศหรือไฟ สปอตไลท์หลังก็แล้วแต่อืม แล้วใส่ support ต่อมายึดกับบันได ครับ แล้วก็ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ถอด จุบยางตัวนี้ออก ถอดจุบยางนี้ออก เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ใส่ support ที่เกาะกับขอบตรงนี้เป็นขอบ พลาสติกนะ เขามี โฟมแปะมาให้แล้ว ครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็มี support ตัวนี้เกาะขอบประตู เขาก็มีโฟมยางไว้ให้แล้วเหมือนกัน ครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ ตรงนี้ก็ง่ายๆครับประมาณ ยี่สิบนาทีก็เสร็จละ โอเคขอบคุณครับ บันไดหลัง ใช้ได้จริง เนี่ย มันมีที่กันลื่นด้วยเป็นน้ำๆเลยนะอืม แล้วแถมยังได้ support สำหรับ ติดเสาวิทยุหรือว่าไฟสปอตไลท์หลังก็ได้ แข็งแรงแน่นหนาครับ แข็งแรงแน่นหนา โอเคเลย